หรือโอครับธวัชวงศ์อุทาทิพย์ครับ แรกเริ่มกับเมืองจาก เพจนะครับกับสนใจในเรื่อง KSL นะครับคูโบต้าลีสซิ่งนะครับพอดีมัน pop up เด้งขึ้นมาก็เลยเจอก็เลย เข้าไปเบิ่งในรายละเอียดก็เลยสนใจ นี่คือT25ครับ ที่เลือกรุ่นนี้เพราะว่าผู้แทนการตลาดของคูโบต้านะครับ คุณปากันแนะนำให้ใส่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับของคูโบต้าก็เลย เห็นสเปคแล้วนะครับ ตัวดาวเทียมตัวเทคโนโลยีมันเป็นตัวล่าสุดแล้วก็เลยเลือกใส่ครับการใส่ดีครับงานเก็บรายละเอียดได้ดีลูกค้าก็ ประทับใจนะครับสำหรับตัวT25ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่ในการใช้งาน สำหรับแปลงเขานะครับในหน้าเขาที่ บ่ใหญ่เกินไปนะครับครับว่าบ่ได้มีปัญหาครับแล้วก็งานที่เก็บให้ลูกค้าประทับใจครับรายละเอียดดีครับผมครับผมถ้าลูกค้าท่านอื่นสนใจนะครับก็อยากแนะนำครับ สำหรับพื้นที่แปลงเกษตรที่เหมาะสมกับบ้านเฮานะครับกับT25ครับเหมาะที่สุดแล้วนะครับ สำหรับตัวใหญ่ขึ้นไปอาจจะ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับแต่ว่าพื้นที่เฮาเนี่ยสำหรับผมอยากแนะนำT25นะครับเจ๋งสุดแล้วครับ คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน